ก็เดี๋ยวรอดูโบครับผมโบอยากได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ไม่เคยห่างกันขนาดนี้ใช้คำนี้แล้วกัน พอเดี๋ยวรู้ว่าเขาจะต้องไม่อยู่สองเดือนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ หรอแล้วกูจะทำอะไรอ่ะ แล้วจะทำ อะไรคือจริงๆมันมัน
บินไปหาไหมคะ
เดี๋ยวมีบินเดี๋ยวมีบินไปหามีบินก็เคลียร์เคลียร์ไปก่อนแล้ว ก็น่าจะไปคุยกับ คนที่เคยไปมาแล้วอยากไปอะไรเงี้ยก็เลยมาบอกเราว่าหนูจะไปเรียนอะไรเงี้ยก็แบบตกใจอยู่ตอนแรกไปสี่เดือนด้วยซ้ำจริงจริงๆในใจเราก็บอกไม่ให้ไม่ให้ไปนานขนาดนั้นแต่ว่าเราไม่ได้พูดเราไม่เราไม่ได้พูดคำนี้เพราะว่าเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาถูกไหมแต่ว่าก็เอาอย่างอื่นมาอ้างแบบว่างานกำลังเยอะนะ งานหนูกำลังเยอะ
ก็เลยเหลือสองก็เลยเหลือสองเดือนเลย
งาน งานหนูกำลังเยอะนะคุยกับพี่เบิ้มคุยกับผู้จัดการหรือยัง เออเขาจะให้ไปเหรอสี่เดือนไหนเดี๋ยวจะมีหนังจะมีละครทำไง เออก็
เคลียร์ไปสี่สองเดือนเองไปดูแลเขา
ใช่ พอพอจบสรุปที่สองเดือนก็แบบ
เย้
<laughs> คือ วงวงนั้นก็ใส่ให้ให้ให้ไปเพราะว่าเออไปนู่นจะได้แบบเห็นแหวนแล้วมันจะได้เออ
เออนึกถึงเรา
แต่ไม่ <laughs> ล้อเล่นคือคือบอกว่าไม่ต้องใส่ไปเพราะว่าจะได้ไม่ต้องระวังเออก็ก็เตรียมตัวเตรียมตัวนอนไม่ดีแล้วช่วงนั้น เตรียมตัวนอนน้อยใช่เพราะว่าเราก็อยากจะแบบสมมติเขาเลิกเรียนเลิกเรียนสี่โมงเย็นเงี้ยของเราก็สี่ทุ่มแล้วไง อืมอะไรเงี้ยเขาเขาจะนอนนอนกี่โมงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็ยังแต่ว่าก็ต้องคุยกันว่าให้ให้แบบ เพราะว่าด้วยความที่ไปคนเดียวเงี้ยมันก็มีความเป็นห่วงอยู่แล้วแล้วปกติน้องน้องเวลาอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไทยเนี่ยเขาก็จะมีแบบมีคนคอยช่วยดูแลมีแม่มีผู้จัดการมีอะไรอย่างงี้ดูแลตลอดแต่ว่าไปนู่นอะอยู่คนเดียวจริงๆเราก็แบบ ค่อนข้างค่อนข้างกังวลในเรื่องการใช้ชีวิตหลายๆอย่างอืมก็ก็คงต้องแบบมอนิเตอร์เขาเรื่อยๆโทรหาบ่อยๆอะไรเงี้ยไม่ไม่กังวลเรื่องหนุ่มๆแน่นอนไม่ได้มั่นใจว่าเราเอาอยู่เรามั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้ว
ก็เรามันหล่อนะ
เออมันก็ใช่อะ
อ่ะห้าสี่สามสองอ่ะพี่เล็กจ๋าล่าสุดไล่คุณใหม่ดาวิกาทำไมคะ เขาคุณใหม่ก็บอกว่าคุณไล่เออ
มันมันเกิดอะไรยังไง
ใหม่เล่าไม่หมดเราไม่ได้ไล่ใหม่กลับ
เออ
เราแค่บอกใหม่ว่าเออ เราก็เป็นห่วงไงแบบคนงานงานบาสงานมันเป็นงานแข่งบาสเนาะแล้วคนมันก็เยอะมากไงเราก็เป็นห่วงกลัวแบบเออของมีค่าชิ้นใหญ่ๆเตะตาสะดุดตาขนาดนี้เราก็กลัวมันจะแบบหายอะไรอย่างงี้ซึ่งก็เกือบหาย เออ
ในรูปมิจฉาชีพแล้วเป็นใครด้วย
โบนี่แหละ
หน้าไม่คุ้นเลยใช่ไหม ไม่หลายคนบอกว่าคุณแบบอยากไม่ให้เขาอยู่เพราะคุณจะกดดันตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ไม่เชิงครับจริงๆก็เออเป็นแซวๆเป็นแซวๆแบบอุ้ยอย่าให้โบเห็นนะอะไรอย่างงี้แต่ว่าแต่ว่าก็เห็นคือโบเขาก็ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็ พอพอโบมาเราก็บอกโบก่อนเลยไปดูแหวนใหม่สิ
เออ
อื อืม
แล้วโบเขามา request ไหมว่าอยากได้บ้าง
เขาไม่ได้มา request อะไรครับผมเขาก็เขาก็เอ่อชอบ ชอบชอบอืม
แต่เราก็เตรียมไว้แล้วว่าเม็ดใหญ่กว่านี้แน่นอน
อย่าพูดสิ <laughs> อย่ามาเปิดประเด็นแบบนี้เออ
ไม่เพราะว่าเพราะว่าใหม่บอก ใหม่บอกไงว่าต้องยี่สิบแล้วยี่สิบกะรัตแล้วต้องใหญ่
ยี่เออ
เขา
กว่า
อ๋
คุยกันแล้วนะผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงเขาเปิดใจกันแล้ว
อ ก็เดี๋ยวรอดูโบครับผมโบอยากได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ว้าย คุณคุณใหญ่เตรียมงบไว้เท่าไหร่ คะ
digital footprint นะคะตอนนี้
ครับผม หลังบ้านเป็นโรงงานผลิตแบงค์พอดี
เออ
<laughs> เราเล่นก็ก็นั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวก็รอดูว่า จะยังไงคู่เราก็ใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปถึงเรื่องแหวนเลยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องปัจจุบันก่อน อืม
เออแล้วยังไงคนก็แซวกันเยอะแบบว่าเห็นถึงความน่ารักคือแบบว่าเออคู่นั้นเขาก็น่ารักเขาก็อยากเห็นคู่เราบ้างว่าจะเป็นยังไงอะไร
อ่าจริงๆก็มีอ่านคอมเมนต์บ้างครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบเอ็นดูเอ็นดูคู่พวกเราอยากให้พวกเราแบบลงเอยกันอะไรเงี้ยก็อยากลงเอยเหมือนกันแต่ว่าก็ก็ยังต้องเอ่อเขาคบกันมาตั้งนานเนาะเจ็ดแปดปีเนาะพี่เต๋อกับใหม่นะก็ ก็ นั่นแหละครับผมก็รอรอรอเวลาคู่เราบ้าง
เออแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้แฟนคุณก็ต้องบินไปเรียนต่อหรือเปล่า
ใช่
ยังไงอุ้ยทำหน้าทำตา มันยังไง
<laughs> พี่แจ๊คสวัสดีครับ
มันยังไงมันยังไงเศร้าเหงาไปล่วงหน้าเลยไหมครับ
จริงๆไม่ เอ่อไม่เคยห่างกันขนาดนี้ใช้คำนี้แล้วกันอืม
น้ำตามาละ ตามาละ
คือมันมันก็มันก็คือเอาจริงตั้งแต่เล็กเกิดมาตั้งแต่ตั้งแต่โตมาน่ะเราเรามีแฟนเราไม่เคย ไม่เคยแบบ มี ไม่เคยมี moment ที่แบบห่างกันกับแฟนขนาดเนี้ย เออคือคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะแต่ว่าก็แบบมันก็จะมีความแบบ ปกติเราก็จะเจอกันบ่อยๆเจอกันแบบทุกเกือบทุกวันอะไรเงี้ย แต่พอพอเดี๋ยวรู้ว่าเขาจะต้องไม่อยู่สองเดือนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ หรอแล้วกูจะทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
แล้วจะทำ อะไรคือจริงๆมันมัน
บินไปหาไหมคะ
เดี๋ยวมีบินเดี๋ยวมีบินไปหามีบินก็เคลียร์เคลียร์ไปก่อนแล้ว
ไม่แล้วตอนที่เขามาบอกทีแรกเราใจหายไหมว่าพี่โบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม หรือว่าเขาปรึกษาเราแล้ว
คุ้นๆว่าตอนแรกที่มาบอกเนี่ยเหมือนเล็กแบบสลึมสลืออยู่มั้งอยู่บนรถ หนูจะไปเรียนนะฮะ
เออ นึกว่าตอนแรกนึกว่าพูดเล่นหรือเปล่าคะ
ก็แบบก็ตก ก็ตกใจก็ก็รู้ว่าพูดจริงอะฮะไม่รู้ว่าไม่ได้พูดเล่นหรอกแต่ว่าก็ มันก็เอ๊ะทำไมจู่ๆถึงจะไปเพราะไม่มันไม่มีเขาไม่ได้มีแบบมาบอกเราก่อนเลยว่าแบบอยากไปเรียนหรืออะไรเงี้ย
สัญญาอะไรมาก่อน
ก็น่าจะไปคุยกับ คนที่เคยไปมาแล้วอยากไปอะไรเงี้ยก็เลยมาบอกเราว่าหนูจะไปเรียนอะไรเงี้ยก็แบบตกใจอยู่ตอนแรกไปสี่เดือนด้วยซ้ำ
อืม
เป็นแค่สองเดือน
อืม ใช่เราไม่เราบอก
แค่สองเดือนก็แย่แล้วนะ
จริงๆจริงๆในใจเราก็บอกไม่ให้ไม่ให้ไปนานขนาดนั้นแต่ว่าเราไม่ได้พูดเราไม่เราไม่ได้พูดคำนี้เพราะว่าเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาถูกไหมแต่ว่าก็เอาอย่างอื่นมาอ้างแบบว่างานกำลังเยอะนะ
อ่า
งานหนูกำลังเยอะ
เออก็เลยเหลือสองก็เลยเหลือสองเดือนเลย
<laughs> งาน งานหนูกำลังเยอะนะคุยกับพี่เบิ้มคุยกับผู้จัดการหรือยัง เออเขาจะให้ไปเหรอสี่เดือนไหนเดี๋ยวจะมีหนังจะมีละครแล้วทำไง
งานกันเถอะ
เราเราก็เคลียร์เคลียร์ไปสี่สองเดือนเองไปดูแลเขา
เออก็ ใช่ พอพอจบสรุปที่สองเดือนก็แบบ
เออ
เย้
ใช่เหลือสองใช่ไหมอ่ะแต่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเขาไปอยู่นู่นแล้วครั้งเนี้ยมีเรื่องราวเลี้ยว
<laughs> เออ
เออเขาฝากคนจับตาแล้วนะ
เหลืออะไรกับเธอ เขาฝากคนจับตาเธอดูเป็นพิเศษเลยนะ
โอ้โหจ้างมาได้เลย
เออ
เออ
สายลับเหรอ
ให้ความมั่นใจได้เลยใช่ไหมว่าสบายใจได้
ใช่ สบายใจได้ครับผม
จับไม่ได้แน่นอนไม่ใช่
อืม ไม่ว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนหรือว่าจะอยู่ไทยหรืออยู่ที่นู่นเราก็ เราก็เป็นเงี้ยอืม
เออ
เอ๊ะหรือว่าเราจะมั่นก่อนคะแหวนมันวงนั้นวันนั้นใหม่เขาก็แบบเออ
เออ จองก่อนบิน
คือ วงวงนั้นก็ใส่ให้ให้ให้ไปเพราะว่าเออไปนู่นจะได้แบบเห็นแหวนแล้วมันจะได้เอออืม
เออนึกถึงเราอ๋อ
เจ้าของแล้วถ้า
แต่ไม่
ถ้าหนุ่มๆมา
<laughs> ล้อเล่นคือคือบอกว่าไม่ต้องใส่ไปเพราะว่าจะได้ไม่ต้องระวังเออ อืม
อะไรอ่ะคิดถึงจริง
ใช่แต่แต่ว่ามันมันคงแบบ
นี่คิดว่าคิดว่าตัวเองจะมีร้องไห้ไหมตอนวันไปส่งคิดว่าจะมีน้ำตาไหลไหมตอนวันไปส่ง
ตอนไปส่ง
เป็นคน sensitive กับอะไรพวกนี้มาก ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือเปล่าแต่ว่าไม่แต่ว่าก็ มันก็มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วขนาดขนาดเล็กเออเมื่อก่อนพี่ชายเล็กเนี่ยพี่ชายเอ่อญาติอะฮะ เขาแบบต้องไปกับอเมริกาตลอดเขาเรียนที่นู่นไงเขาจะไปทีนึงเราก็ยังร้องไห้เลยอะไรเงี้ยอืม
โอ้แล้วนี่แฟนที่รักมาก
ใช่ใช่ก็ก็
มีมี มีข้อตกลงอะไรกันไหมว่าแบบต้องครั้งหนึ่งวิดีโอคอลวันละครั้งอะไรเงี้ยหรือมีมีไหม
ไม่มีครับผมก็คิดว่าเราว่างก็คือต้องโทรหาก่อนอยู่แล้วอืม
แต่ไทม์ไลน์มันก็จะห่างกันเหมือนกันเนาะไทม์ไลน์
ใช่หกชั่วโมงก็
time zone time zone
ต้องคิดไว้แล้วฮะก็ก็เตรียมตัวเตรียมตัวนอนไม่ดีแล้วช่วงนั้น เตรียมตัวนอนน้อยใช่เพราะว่าเราก็อยากจะแบบสมมติเขาเลิกเรียนเลิกเรียนสี่โมงเย็นเงี้ยของเราก็สี่ทุ่มแล้วไง อืมอะไรเงี้ยเขาเขาจะนอนนอนกี่โมงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็ยังแต่ว่าก็ต้องคุยกันว่าให้ให้แบบ
แต่เราก็รอได้แหละ
เพราะว่าด้วยความที่ไปคนเดียวเงี้ยมันก็มีความเป็นห่วงอยู่แล้วแล้วปกติน้องน้องเวลาอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไทยเนี่ยเขาก็จะมีแบบมีคนคอยช่วยดูแลมีแม่มีผู้จัดการมีอะไรอย่างงี้ดูแลตลอดแต่ว่าไปนู่นอะอยู่คนเดียวจริงๆเราก็แบบ ค่อนข้างค่อนข้างกังวลในเรื่องการใช้ชีวิตหลายๆอย่างอืมก็ก็คงต้องแบบมอนิเตอร์เขาเรื่อยๆโทรหาบ่อยๆอะไรเงี้ย
แต่หนุ่มๆไม่กังวลใช่ไหมเรื่องหนุ่มๆมั่นใจว่าเราเอาอยู่แน่นอน
ไม่กังวลครับไม่ไม่ไม่กังวลเรื่องหนุ่มๆแน่นอนไม่ได้มั่นใจว่าเราเอาอยู่เรามั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้ว
นี่ก็เรามันหล่อนะ
ใช่เรามันเท่ขนาดนี้
เออ
เออมันก็ใช่อะ
ไอ้ที่ไว้หนวดก็คือเพื่องานนี้แหละ
ไม่ไว้ไว้เล่นๆครับผมเห็นวันนี้จะออกงานก็เลยไม่ได้โกน
อ๋อ
อืมเพราะละครเพิ่งจบไปอืม
เอาจริงโบชอบหนวดไหมอ่ะไว้อยู่ไว้ตลอดเลย
จริงๆโบเอ่อโบก็บอกว่ามันก็เท่ดีมันก็แตกต่างดีเพราะว่าแบบเพราะว่าเราเองก็แบบเหมือนหน้าแบบ feel เด็กๆใสๆมาตลอดอะไรเงี้ยพอ พอเราได้ไว้หนวดคนเห็นในละครด้วยแล้วเราเขาชอบกันคนชอบกันเยอะอะไรเงี้ยก็แบบพี่ก็ลองไว้ดูสิ ก็เลยลองไว้เล่นๆครับผมแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องโกนละ
แล้วเขาบอกมีจักรจี้อะไรไหม
เออมีจักรจี้ไหมเวลาเราแบบใกล้ๆเขาอะไร
เขาก็ไม่ได้จักจี้แต่ถ้าเอาไปถูก็จักจี้
สิบแปดบวก
ถ้าอยู่เฉยๆมองเฉยๆก็ไม่จักจี้เอาไปถูแขนไงจักจี้เออ
อ๋อ อ่ะอ่ะโอเค
เขินมาก
เออโอเคโอเค
โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากจะกระจี้
พี่ปิ๊กมาเลยมาเอามาได้
อยากจะจริง
เอาเอาไปแทน
อุ้ยต่อรองจากสี่เดือนมาสอง
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ